บริษัท ทรีพลัส ไลท์ติ้ง จำกัด ก่อตั้งขึ้นจากความร่วมมือกับบริษัทดองกวนไซโอโฟโตอิเล็กทริกเทคโนโลยี มีฐานการผลิตอยู่ที่เมืองเซินเจิ้น สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นโรงงานผลิตหลอดไฟฟ้าส่องสว่าง แอล อี ดี หลายชนิด อาทิ หลอดไฟฟ้าให้แสงสว่างภายในอาคาร โรงงานอุตสาหกรรม ไฟสนามและถนนเป็นต้น และยังเป็นแหล่งผลิตให้แก่บริษัทจำหน่ายหลอดไฟฟ้า แอล อี ดี มีชื่อหลายยี่ห้อ ที่มีวางจำหน่ายทั่วโลกในขณะนี้ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าให้แสงสว่าง แอล อี ดี ทรีพลัส ไลท์ติ้ง จำกัด ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมเลขที่ หนึ่งเก้าห้าห้า สองห้าห้าหนึ่ง และหนังสือรับรองการจดทะเบียนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่างของบริษัท ทรีพลัส ไลท์ติ้ง มีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง แอล อี ดี ของบริษัท ทรีพลัส ไลท์ติ้ง จำกัด ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยเครื่องจักรที่มีคุณภาพ มีกระบวนการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาผลิตก็ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของบริษัทมีชื่อหลายๆบริษัท จึงรับประกันถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ว่า ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง แอล อี ดี ของบริษัท ทรีพลัส ไลท์ติ้ง จำกัด มีดังนี้ หนึ่ง แอล อี ดี Fluorescent Lamp Series หลอดไฟฟ้าภายในและนอกอาคาร มีผลิตภัณฑ์สองรุ่น สอง The แอล อี ดี Ball Bubble Series หลอดไฟฟ้าแบบกลม ภายในและนอกอาคาร มีผลิตภัณฑ์หกรุ่น สาม แอล อี ดี Street Lamp Product Series โคมไฟถนน มีผลิตภัณฑ์ สิบสอง รุ่น สี่ แอล อี ดี Mining Lamp Product Features โคมไฟโรงงาน มีผลิตภัณฑ์ สาม รุ่น ห้า แอล อี ดี Jewelry Lamp Product Features ไฟส่องสว่างภายในอาคาร มีผลิตภัณฑ์ สาม รุ่น จากความร่วมมือร่วมใจของสองบริษัท สู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ประหยัดพลังงาน รวมไปถึงช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เท่านี้ก็มั่นใจได้แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่างของบริษัท ทรีพลัส Lighting จำกัด มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสมราคา ที่สำคัญช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทรีพลัส Lighting สว่างทั่วทิศ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม